ไม่ทำอะไรกินกันวะมองไม่เห็นมีอะไรเลยวะของป่าขายอย่างเดียวเลยเนี่ยมันไม่ได้ปลูกอะไรขึ้นมาเนาะมันต้องมีความพยายามมากอะที่จะตัดออกไปอะจริงไหมเนี่ย
ไอ้นี่ไงหน่อไม้ไง นี่ไง
ขนาดเดินหาของป่ากินกันอย่างเดียวเลยเลยเนี่ยปลูกมันน่าจะปลูกอะไรขึ้นมาไม่ต้องเข้าไปในคลิป
เออ ทางขึ้น เมืองอาง คนขับ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกเสียวยางแตก
เสียวยางแตก
เสียวยางแตก
คนนั่งล่ะ
อ้าวคนนั่งก็ใจแข็งบอกเกาะเบาะแน่นเลย
โอ้ คนนั่งเป็นยังไงบ้าง
คนนั่งเกาะเบาะแน่นเลย
เสียวยางแตก
เกาะเบาะนั่นเลยไหม
ยางแตกจะทำยังไง ไม่ได้เอายางไม่ได้เอายางไหลมาด้วย
เกาะเบาะแน่นเลยอะไซส์จะไม่มีอะบอกคนนั่งไซส์เลยบอก
โอ้ โอ้ มันยอดมาก
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เออ
ประสบการณ์
โอ้ ดูตายไหม
สู้อยู่แล้วมันว่าวออกมาแล้วเนี่ยมันต้องสู้อยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวไปใหญ่แล้วเว้ย
พรุ่งนี้คงอยู่ในเนี้ยนี่
แอนคอยมองมองพี่ไก่ด้วยนะ ถ้าเกิดเก้าห้าเมื่อไหร่ต้องจับ แต่ถ้าเก้าเอ็ดอย่างเงี้ยธรรมดาอยู่
เสียงตีดตีดนี่คือเครื่องร้อนนะคะ
เหรอ
ความร้อนที่ 91.5 Hot FM
ตั้ง ตั้งไว้ต่ำไปนิดนึง
Hot Wave Hot Wave
ครับน้าใหม่ รอก็รอกันดีใจเย็นๆค่อยๆไปถ่าย
ไฟ
นี่ไง
นู่นล่างมันหากินข้างล่างเลยน่ะไฟมันจอดข้างล่างแล้ว
โห
ไหนเราไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงเลี้ยวขวา
นะต้นนะต้นใส่นะต้นงานจะเข้างานใหญ่แล้วข้างหน้า
นี่ไงโรงเรียนนี่ไงเห็นป้ายไว้เนี่ย
เออ
เห็นบอกฮะ
ไปถึงเปียกเลยโอ้ยเอ้ย